สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกับช่องพ่อบอย Join Youtube กันอีกครั้งนะครับ นี่ครับเคยเจอปัญหาแบบนี้ไหม ล็อกประตูไม่ได้ละ นี่ล็อกไม่ได้ เปิดไว้ ดูมันสตาร์ทได้หรือเปล่าลองดู ไฟขึ้นอยู่นะครับ สตาร์ทติด สตาร์ทติดแต่สังเกตดูนะครับ ตรงคำว่าเอ่อ key อ่ะ มันก็จะขึ้น มันก็จะขึ้นไฟเตือนอ่ะ มันขึ้นกระพริบอยู่ครับ ขึ้นว่าแบตเตอรี่อ่อนนะครับ แบตเตอรี่ของเจ้าตัวเนี่ย กุญแจรีโมทเนี่ย นี่ผมเพิ่งเปลี่ยนมาน่าจะสักสองปีนะตัวนี้ มัน มันไม่ใช่ของแท้ติดรถอะแล้วต้องไปหาคือถ้าให้ดีนะหา ยี่ห้อเดิมเหมือนที่มันติดมากับไอตัวรถอะผมว่ามันมันทนมากเลยนะ ก็ตั้งหกเจ็ดปีอะที่มันอยู่มา หกปีได้มั้งอันนี้ ราวๆสองปีครับ พี่ว่าสองปีเนี่ยไอตัวพานาตัวเนี้ยต้องแกะดูนะ ผมมี คือมันมีรีโมทอ่ากุญแจของตัวที่มันมากับรถมาให้มา สองชุดนะครับ ผมก็จำไม่ได้แล้วว่าอันนี้หรืออีกอันหนึ่งที่มันเป็นตัวที่ผมเปลี่ยนไปเพราะเพิ่งเปลี่ยนไปแค่ ก้อนเดียวนะครับ แต่ผมมีความรู้สึกว่ามันมันหมดเร็วอะ เนี่ยแต่ก็ยังสตาร์ทรถได้นะแต่ล็อกรถไม่ได้ อย่างอื่นก็พอสตาร์ทติดก็ใช้งานได้ปกตินะครับ แต่แค่มันจะโชว์ตัวเนี้ย แต่มันจะร้องเตือนแค่ตอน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 แรกนะครับ แล้วสักพักมันก็จะกระพริบอย่างเดียว โอเคเดี๋ยวเราลองดับเครื่องดู อ่า ก็ปิด ล็อก อ๋อล็อกได้ เมื่อวานล็อกไม่ได้ ล็อกได้ อ่ะลองกดอันนี้ดูดิ อ่านี่ได้ แต่ยังไงก็ต้องเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวไปลองดูกันครับ ครับตอนนี้ก็มาขั้นตอนในส่วนของตัว การเปลี่ยนถ่านนะครับ <coughs> จากที่ก่อนหน้านี้ที่เราไปดูอาการของ เจ้าถ่านอ่อนนะครับ เวลาที่เราไปใช้ที่รถมันมีอาการอย่างที่แจ้งไปนะครับ นี่เราก็จะมาทำการเปลี่ยนถ่านที่อยู่ด้านในนะครับ อันนี้ผมได้มาแล้ว นี่นะครับ มาเซลนะครับ ห้าก้อน หกสิบเก้าบาทนะครับ อันนี้มีโค้ดลด ไปหาดูในแอปส้มนะครับ Made in Japan อ่ะเดี๋ยวมาการแกะเปลี่ยนกันดีกว่านะครับ ก็อันนี้เป็นของ Honda City นะครับ ของผมเองก็เนี่ยมันจะมีตัวล็อกอยู่ตรงนี้ แล้วก็เลื่อน เอาออกมาได้อย่างนี้ นี่ตัวกุญแจนะครับ แล้วก็เราใช้ตัวกุญแจตัวนี้ ในการงัดเลย อ่า นี่นะครับของเดิมเป็น Panasonic ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง สามโวลต์ ตัวนี้ผมเปลี่ยนไปราวๆน่าจะ สามปีน่าจะได้นะครับ แต่รถก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอก แต่มันก็เสื่อมไปตามกาลเวลานะครับ ตามอายุของมัน อันนี้ผมจะเปลี่ยนยี่ห้อไปใช้ตัวนี้ที่เป็นที่อย่างที่แจ้งไปนะครับ มาเซลเลย มันบอกอายุสิบปีเลย เวอร์ไปแล้วผมไม่รู้ ลองดูนะครับ อ่า อันนี้ก็ใช้ไขควงแบนนะครับ เสียบเข้าไปเลย อืม ก็จะออกมาแล้ว ถอนง่ายๆนะครับ แล้วก็ของใหม่มา ถูกนะ ผมว่า ห้าก้อน หกสิบเก้าบาท มีโค้ดลดนะครับ โค้ดส่งฟรี น่าจะดีนะ ผมจำไม่ได้ว่าตอนติดรถมันเป็นยี่ห้อนี้หรือเปล่า เหมือนจะใช่นะ ในรอบสองก็เลยว่าเฮ้ยลองเป็นพานาดูดิ ไม่นานเท่าที่ติดรถนะครับ นี่ Made in Japan แวววับ หวังว่ามันคงจะ ใช้ได้นานตามราคาคุยนะ ใส่ด้านนี้เข้าไปก่อนนะครับ มันจะเป็นบาร์สองฝั่ง แต่ตรงเนี้ย ตรงนี้มันจะเป็นแบบตัวจิ๊บล็อก เราก็เสียบเข้าไป นี่ครับมันก็จะสนิทแล้ว อืม จริงๆตอนเราซื้อรถมันจะมีมาสองตัวนะครับ กุญแจเขาให้มาสองชุด แต่ผมอะ ก็จะใช้สลับกัน เหมือนตัวนี้หมด ก็ รอบต่อไปก็คือจะเป็นอีกตัวหนึ่ง ก็จะสลับกันอยู่อย่างเงี้ย แต่ อีกตัวที่เราเก็บไว้ที่เราไม่ใช้เราไม่ต้องไปใส่ถ่านไว้นะครับ เราถอดออกไว้เลย เผื่อกรณีว่าตัวเจ้าตัวถ่านนี้มันบวม หรือมันอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะสร้างความเสียหายกับตัวแผงวงจรที่อยู่ด้านในเนี่ยครับ ของเจ้าตัวกุญแจนะ ทางที่ดีก็คือถอดออกไปเลย อันนี้ผมก็ถอดออกไว้ เป็นสแปร์ไว้ เราแต่ก็ใช้สลับกันนะครับ อันนี้เรียบร้อย คราวนี้เราก็ใส่ เนี่ยมันก็จะเก็บเก็บเก็บเรียบร้อย แล้วก็เสียบกุญแจกลับ มันก็จะเด้งล็อกเลยครับ ไฟขึ้นเลยเนี่ย แต่รถผมอยู่หน้าบ้านข้างล่างนู้นครับ เดี๋ยวต้องลงไป เดี๋ยวไปต้องไปลองเทสดู ก็เรียบร้อยครับ ประมาณนี้ โอเค ขอบคุณครับ อ่ะครับ คราวนี้ มาลองดูนะครับ ตอนนี้กุญแจอยู่ในกระเป๋ากางเกงผมนะ ปกติดึงมันก็จะปลดล็อกเลยนะ ไม่มีอาการใดๆเลย ไม่มีอาการงอแงนะ เพราะเราเปลี่ยนแบตเตอรี่ของรีโมทมาใหม่นะ เป็นระบบ เหยียบเบรก ไฟค้าง สตาร์ท อ่า หน้าจอไม่มีโชว์แล้วนะครับ ของเดิมที่เคยเกิดขึ้นก็คือ ในส่วนของ ขึ้นคำว่าคีย์แล้วก็เป็นแบตเตอรี่ต่ำนะครับ ตอนนี้ก็ปกติ ที่เปลี่ยนแบตใหม่เข้าไปแล้ว ก็น่าจะประมาณนี้ครับผม เผื่อเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆครับ ขอบคุณครับผม